ไปไปอ่ะไปไปไปการรีวิวรถยนต์ Xpander 2022 วันนี้กันถึง 2 คันเลยทีเดียวค่ะทุกคนนี่นะคะ ไฟหรี่ค่ะทุกคน เป็นแบบนี้ มีที่นี่ที่เดียวนะจ๊ะ เซลลูกตันแซฟเวอร์ ไปไปอ่ะไปไปไป สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเซลล์น้องลูกตาลแซฟเวอร์โอ้โหแซ่บมากแซ่บมากเลยนะคะ วันนี้บอกเลยว่าเรามีการรีวิวรถยนต์ Xpander 2022 วันนี้กันถึง 2 คันเลยทีเดียวค่ะทุกคน เลิศไหมคะ วันนี้มี 2 คันนะคะ มาในธีมสีดำกันเลยค่ะทุกคน โอ้โหเลิศเลิศปังมากจริง ๆนะคะ และวันนี้นะคะ ก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปด้านในนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องลูกตาลแซบเวอร์ด้วยค่ะ ไปเลยค่ะ และนะคะในส่วนของตัวนี้นะคะก็คือตัวรถยนต์ Xpander 2022 นะคะ เสนอราคาที่ 895,000 บาท วันนี้นะคะเรามาดูกันเลยว่าเซลล์ลูกตาลแซบเวอร์คนนี้เขาแถมอะไรบ้างนี่นะคะ ให้ดูกันก่อนเลยนะคะ ในส่วนแรกที่เห็นอย่างเด่นชัดเจนเลยนั่นก็คือสเกิร์ตหรือว่าชุดแต่งรอบคันของตัว Nexter ตรงนี้มีไฟมาให้ด้วยแบบเฮ้ยเลิศปัวมากนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือไฟหน้านะคะ เป็นไฟ LED นะคะ ทุกคนเพราะว่าเรามีการแถมนะคะ แล้วก็เปลี่ยนให้ลูกค้า และตัวนี้นะคะที่เห็นเด่นชัดเป็นสง่าราศีตรงนี้นั่นก็คือไฟหรี่นะคะ ทุกคนไฟหรี่หรี่นะคะ ทุกคนไฟหรี่นะคะ ไฟหรี่ค่ะทุกคนนี่คือไฟหรี่ของตัว Xpander ตรงนี้กันเลย และนี่อีกส่วนหน้านะคะก็คือตัวเป็นโลโก้หน้าสีเงินตัดกับตัวรถสีดำแบบนี้ค่ะ แถมให้ทุกคนด้วย โอ้โห เลิศปัวปังอารังแบบนี้ก็มาหาได้ที่เซลล์ลูกตันแซบเบอร์คนเดิมค่ะ นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวต่อไปเรามาดูทางด้านข้างกันเลย นี่เป็นตัวสเกิร์ตนะคะแต่งรอบคันตัว Nexter ตรงนี้นะคะ ล้ออะไรคะทุกคนคะล้อแม็กตรงนี้นะคะ เป็นล้อแม็กตัวเดิมที่มากับตัวรถนะคะ เป็นล้อแม็กขอบ 17 นะคะ นี่เป็นลายใบพัดอามาแบบนี้เลย สวยๆ เลิศๆล้อใหญ่ขึ้นนะจ๊ะ จากล้อ 16 เป็นล้อ 17 แบบนี้เลยอะ เป็นไง เลิศมาล่ะ และในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นตัว Nexter ของชุดแต่งนี้ชัดเจนมากเลยนะคะ ชัดเจนจริงๆ บอกเลยว่าเลิศ และในส่วนของตัวต่อไปนี่คือเบ้ามือจับค่ะทุกคนเบ้ามือจับ ตรงนี้มีความจำเป็นอย่างไรนะคะ เวลาที่ทุกคนนี่เปิดเข้าไปนี่ มันจะกันรอยได้นะนี่มี Xpander ตัดกับตัวรถสีดำแบบนี้สวยงามมากเลยทีเดียว เราไปดูด้านหลังกันเลย ตัวนี้พิเศษแล้วก็ว้าวไปอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือนะคะ รถยนต์ Xpander คันนี้ที่เราแต่งจัดหนักจัดเต็มให้เป็น ประตูท้ายไฟฟ้ากันเลยนะคะทุกคนคะ เป็นไงล่ะคะ มันเลิศและอลังการมากเลยกับเซลล์ลูกตันแซบเวอร์คนนี้ ในส่วนของตัวด้านหลังนะคะ เพื่อนๆมองเห็นไหมคะ นี่สเกิร์ตด้านหลัง ตรงนี้เป็นท่อคู่เลยนะ <laughs> เป็นอุปกรณ์ตกแต่งทางด้านหลังนะคะ นั่นคือชุดแต่งด้านหลังแบบนี้เป็น Nexter Auto Sport แบบนี้สีแดงตัดกันนะคะ กับตัวรถสีดำนี่เป็นไงคะ สวยเลิศตัวปังต้องมาหาเซลล์ลูกตาลแล้วทุกคนบอกเลยเฮ้ย และในส่วนไฟท้ายตรงนี้นะคะ เป็นไฟท้ายที่ออกแบบเป็นทีแนวนอนนะคะ เป็นตัว LED เรียบร้อยนะคะ ทุกคนเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นไหมคะ เลิศเลิศไหมไฟเลิศเหมือนหน้าเซลล์ไหมคะ เรามาทำการชมด้านใน พอเปิดประตูมาปุ๊บ คุณลูกค้าว้าวแน่นอน 1 2 แทนทะแดนว้าว scuff plate ตัวนี้นะคะ เป็น scuff plate แบบมีไฟนะคะ และยังมีพรม 5D ด้วยนี่เป็นไงพรม 5D ก็ปูเต็มที่กันไปเลยนะคะ ในรถนี้ โอ้โห เลิศ อลังไหมคะทุกคนคะบอกเลยว่าคันนี้จัดเต็มเรามาดูในส่วนของตัวด้านหน้ากันนะคะ ปึ๊บ เปิดเข้ามาสวยงามมากเลยค่ะทุกคนค่ะโอ้โหนะคะ scuff plate ของเราก็สะท้อนแสงไปและ ทำงานกับพรม 5D แบบโอ้โหเข้ากันเข้ากันนะคะทุกคนค่ะ มีไฟส่องสว่างที่เท้ากันด้วยโอ้มองเห็นอะไรใดๆกลางคืนไปชมด้านในนะคะ ทุกคนค่ะด้านในก็ปังสุดๆไปชมกันเลย และในส่วนของตัวด้านในรถยนต์ Xpander คันนี้นะคะ บอกเลยว่าหน้าจอนะคะ เราเปลี่ยนเป็นหน้าจอ Android ให้กับคุณลูกค้านะคะ และก็ยังมีจอกลางอีกด้วย โอ้โห เลิศมากนี่ ผู้โดยสารด้านหลังสามารถรับชมได้นะคะ แบบว่าลิงก์กับด้านหน้านี้ โอ้โห ฟังเพลงดูหนังอะไรกันไปนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นเกียร์นะคะ เป็นตัวเกียร์ตัวใหม่แล้วเป็นเกียร์ CVT นะคะ แล้วก็เบรกมือเนี่ยเบรกรถ drift เนี่ยเอาออกไปแล้วนะคะ มาเป็นเบรกออโต้โฮนะคะ แล้วก็มี ตัว Air Digital นะคะ มาพร้อมกับนี่เลยแมคโครแมคโครแมคโคร โอ้ยคันนี้มันเลิศแถมยังมีกล้องหน้าอีกด้วยนะคะ กล้องบันทึกหน้ารถนะคะ เพื่อบันทึกดูความปลอดภัยนะคะ ในการขับรถของคุณลูกค้าทุกท่านเป็นไงคะคันนี้บอกเลยว่า แต่งจะหนักจะเต็มแบบนี้ มีที่นี่ที่เดียวนะจ๊ะ เซลลูกตันแซฟเวอร์โอเคนะคะ และอีกหนึ่งคันนะคะ Xpander 2022 สีดำเหมือนกันนะคะ แต่ว่าแตกต่างกันที่ชุดแต่งนะคะ เป็นชุดแต่งไลเก้นนะคะ เรามาดูเลยแบบนี้นะคะ ภายในก็เหมือนกันนะคะ แตกต่างกันที่ชุดแต่งแค่นั้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ชุดแต่งเนี่ยแตกต่างในส่วนของตัวลายชุดแต่งต่างๆนะคะ คนละยี่ห้อนั่นเองค่ะคุณลูกค้า มันเลยมีความสวยงาม ไม่เหมือนกันแล้วก็แตกต่างกัน แต่มันก็คือตัว Xpander 2022 ตัวใหม่ของเรานั่นเอง ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรถยนต์ Xpander 2022 แต่งจัดหนักจัดเต็มไม่ว่าจะแต่งแบบใดนะคะ หรือว่าเป็นสเกิร์ตลายใดนะคะ สนใจติดต่อเซลล์ลูกตาลแซบเบอร์ได้ที่เบอร์ติดต่อด้านล่างนี้เลยนะคะ YouTube นะคะ ในช่องของเซลล์ลูกตาลแซบเบอร์คนนี้นั่นเอง วันนี้นะคะก็ขอจบการรีวิวไปก่อน ขอฝากเซลล์ลูกตาลไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการตัดอัดคลิปต่อไปในการรีวิวรถยนต์ของเซลล์ลูกตาลแซบเบอร์คนนี้ด้วย เซลล์ลูกตาลแซบเบอร์อยู่ที่ไหนนะคะ นั่นก็คือที่มิตซูพระนครสาขาสายไหมกันเลยนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย